โอ้มาดูคู่ต่อไปค่ะ
ทำไมแข่งแล้วพ่อ
เป็นหัวลากนะคะ
นี่
ช่วงนี้อะไรก็หยุดไม่ได้นะคะ
คู่นี้เป็นคู่พิเศษครับ ในคู่ไฮไลท์วันนี้ครับ อู่สวนมะขามกับอู่สวนมะพร้าว ผู้ชนะรอบนี้2 ใน 3เหมือนเดิมครับรับรางวัลพิเศษ จากออนเซ็นนะเป็น gift voucher ผลิตภัณฑ์ออนเซ็นมูลค่า 4,000 บาท
คลิปนี้มาชมหัวลากครับ
นะครับรวมถึงลันสต็อปแจกอีก
ระหว่างมะขามกับมะพร้าวครับ
แพ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเว็บวันไป
ช่างม่อน
เบียร์ 3 ป๋อง
นะครับอีซูเดก้า
จอดก่อนนะ
ส่วน
จอดก่อนนะ
ฝั่งซ้ายนี่จะเป็น FXZ 360 EXZ 360
ฟังกูซะที่ไหนแล้วเนี่ย สัมภาษณ์ก่อน จอดก่อนไอ้1320กู มันเดินไม่ดูสตีนอะไรนะใจเย็นรอก่อนเดินมาหน้าเส้นก่อน โอ้ยเนาะ กระชากออกเบาๆไอ้1320กูก็หน้ามึนซะด้วย มึงรู้จักก๊อฟปะทวยปะวะ รู้จักก๊อฟปะทวยปะลงมาคุยสักหน่อย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวโหพี่ ลงรถ
อันนั้นสวนมะพร้าว อันนี้สวนมะขาม
เดี๋ยวเชิญตัวแทนของอู่สวนมะพร้าวกับ
อันนี้สวน อ๋อ
อ่ะ
ซุ้มมะขามด้านหน้า
สวนยังเนี่ย
สวนมะแข้งแหละ
หน่อยฮะ ด้านหน้าช้างหน่อยครับ
มะเขือเผา
<laughs> สวนมะเขือเผา
ไหนๆก็เป็นคู่ไฮไลท์คู่พิเศษแล้วครับ เอามาพูดคุยด้วยเอางี้ก่อนดีกว่าผมสอบถามของทีมงาน อู่สวนมะพร้าวก่อนความพร้อมมากน้อยแค่ไหนวันนี้2 ใน 3ชิงไฟ ไม่ต้องพร้อมดีกว่าเอางี้ฝากอะไรถึง ซุ้มมะขามหน่อย ยกคันเร่งให้ด้วยครับพี่ ยกคันเร่งให้ด้วยพี่ยกหรือให้เขายก ให้เขายกให้โอ้ถ่อมตัวเนาะ อยู่เป็นอ้าวเขาว่าให้เรายกคันเร่งให้เราบอกอะไรถึงเขาหน่อย ฮะ
สู้แค่ไหวครับ
สู้แค่ไหวเราไหวไหมเนี่ย
ไม่ค่อยไหว
ไม่ค่อยไหวอ้าวสู้แค่ไหวไม่ค่อยไหว พี่เอ็มวันนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเอารถมาวิ่งโชว์หลายลูกหลายคู่หลายคันเลย กล่าวอะไรสักหน่อยกับงาน drag แบบนี้ครับพี่ของชาวรถบรรทุกครับ
ผมคิดว่าถ้าแพ้ก็แค่ทำใหม่
ครับ
อย่างน้อยที่มาในวันนี้ก็คือเพื่อนกันทั้งนั้นครับผม
เพื่อนกันทั้งนั้นนะ เขาเรียกว่าวงการเดียวกันเนี่ยแข่งกันเฉพาะในสนามนะครับเพราะว่านี่คือเกมกีฬานะครับหลังจากนี้ ผู้ชนะอาจจะแบ่งปันทริคดีๆให้กับผู้แพ้ก็ได้บางทีเนี่ยไม่ได้รถพังหรอกแต่อาจเป็นการออก การกระชากออกให้ออกยังไง แลกเปลี่ยนความรู้กันดีกว่าถ้าตามสไตล์ที่เอ็มเราแลกเปลี่ยนความรู้กันดีกว่า พอได้ไหมพี่ได้หวานเจี๊ยบอ้าวภาพนี้ต้องเกิดขึ้นจับมือกันหน่อย เอาแล้วปรบมือ รอพ่อตัดริบบิ้นเหรอครับ <laughs> เอาพี่เอ็มเป็นสักขีพยานนะครับผู้ชนะได้รับรางวัลพิเศษด้วยคนแพ้ก็ได้รับรางวัลเหมือนกันพี่เอ็ม ใครแพ้ ทำใหม่ชนะ เพื่อนกันอย่าพูดดีมากเดี๋ยวผมตกงาน <laughs> ขอบคุณพี่เอ็มครับซุ้มมะขามหน่อยครับคู่แข่งคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ระบบ ชิปไว้2 ใน 3เหมือนเดิมครับ อ้าว1320กูเดินมั่วเลยทีนี้ ไอ้เหี้ยโดนคนดูไล่ออกจากแท็กแล้วอันตราย
อ้าวพี่ตำรวจมา สายยกเลย ศึกพี่กับศึกน้องครับ เดกานี่คือถือว่าเกิดก่อนครับ ส่วน360นี่ถือว่าเป็นรุ่นน้อง
ผ่าน2 ใน 3
ระหว่างพี่กับน้องมาดูว่าใครจะเข้าเส้น
พ่อดูเหลืองเหลืองเหลือง ตลอดเส้นทางเรียบร้อยจบ5 6 4
อ้าวสวนมะพร้าว สวนมะพร้าวเอาไปกินก่อน
อีกหนึ่งรันครับ มองก็ไม่เห็นนะกล้องกลัวหน้ามือแล้วกัน 11.618 ครับ
แต่มันมีอันนี้อยู่
ดูมือกล้องสิ
พูดตรงนะเวลานอนก็จะนอนท่านี้ที่สองครับ
เบิกตังค์ซื้อเบียร์นะครับลูกพี่สวนมะพร้าว
สวนมะพร้าวจะไปอยู่แท็ก
บอกแล้วชนะเองเขาให้เบียร์ผมลังหนึ่งกูจับมือไม่ปล่อยเลยลูกพี่
ฝั่งอีกฝั่งครับ
อ๋อ ไม่รู้แหละผมชอบเชียร์มวยรองเอาซุ้มมะขามมาชนะรันนี้ก่อนแล้วกันก่อน แล้วเป็นรอบรันที่สามฮะล็อกคออะไร
ถ้าซุ้มมะขามชนะ อีก แท็กนี้ก็จะเหลืออีกรอบหนึ่งครับ
ล็อกคอก่อนนี่จับมือไว้ก่อนผูกเอวไว้ก่อน
แต่ถ้าสวนมะพร้าวชนะรอบนี้ก็ขาดไปเลยครับ 2-0
เขาบอกลังนึงบอกเฮียหน่อยบอกเฮีย เฮียบอกเฮีย
เอา
เร้าใจฮะ เร้าใจขอเสียงโอ้โหมะพร้าวเลย มากันสายเลยเป็นไง ธรรมดาที่ไหนล่ะครับไม่ธรรมดาอยู่แล้วขอเสียงซุ้ม มะขามหน่อยเว้ย
การที่วางเครื่องมาข้างหลังมันก็มีสูตรนะเพราะว่าจะให้
กูเจ็บคออยู่คนเดียวทั้งงานเนี่ย
balance มาอยู่ฝั่งข้างหลัง
หลังจากนี้เดี๋ยวเจอผมแน่นอนแต่
ปกติหัวลากเนี่ยน้ำหนักมันจะทิ้งอยู่ที่หัวล้วนๆเลย
โชคไหนลองทำ
แต่
ดีกรีเริ่มได้แล้วด้วย
สวนมะพร้าวเนี่ยเขาจะขยับมาประมาณเมตรหนึ่ง
แล้วกูไม่กลับโรงแรมด้วยกูเซิร์ฟอยู่หน้าห้าง
ถอยหลังมา
พี่ป๊อกสอนกูมาบอกว่าแดกให้เหมือนลูกศิษย์วัด ออกเท่าก็แดกให้คุ้มไว้ก่อน <laughs> เจอกันแน่ฮะ นับไปก่อน1-0ครับโอ้ สวนมะพร้าว
สังเกตเครื่องครับ
ผมว่านะ
ทั้งเครื่องทั้งถังน้ำมัน เมื่อกี้ กินกันอยู่หนึ่งวิ
ไปพี่ก๊อฟ track A อาจจะพร้อมกว่าตรงที่ตุ๊กตาช้างแม่งตั้งตรงไอ้นี่ตุ๊กตาช้างนอน ช้างนอนอาจจะ aerodynamic ไม่ได้นะครับทีมงานดูแลด้วยนะครับซุ้มมะขามตุ๊กตาช้างเอียงอยู่นะฮะ ไม่ได้ไม่อาจารย์โดนน้ำอยู่ 1-0 เนี่ย
แพงด้วย
ว่ากันเลยเนี่ยเดี๋ยวดูเลย aerodynamic คุณต้องหลบใช่ไหมโอเค อีแอนก็ไล่กูจังเลย
ถ้ารอบนี้สวนมะขามเข้านะครับก็จะเหลืออีกหนึ่งรอบครับแต่ถ้าสวนมะพร้าวเข้าก็ชนะไปเลยครับ 2-0 ทีมงานสวนมะพร้าวครับฝั่งนี้
มะพร้าว ชนะ 10.077 กับ 11.040 2-0 ขอเสียงปรบมือ ให้ผู้มาหน่อย
กินมะพร้าวฟรี1 ปี
อยากดูอะไรไหนอะแมวไม่ได้ ไหนอะ อยู่ไหนอะ เออเป็นไงอะป๋า 2-0แล้วยังไง รู้เรื่อง รับรางวัลครับผู้ชนะคู่1 2 3นะครับคู่1 2 3คู่เช็คที่ผ่านมา รับรางวัลแล้วก็ คุณศักดิ์สิริมอบรางวัลครับมอบรางวัลฮะเรียนเชิญพี่ศักดิ์สิริครับ
ยอดเลย ก็คู่นี้ก็น่าจะเป็นคู่สุดท้ายแล้วพี่เนาะ
ตัวแทนของ
คู่สุดท้ายแล้วเราก็
รัฐกอล์ฟครับ
ไม่ได้วิ่งแล้ว
เอากลับมาแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะไปเดินดูบรรยากาศนะครับ
เจ็บคอกันหมดแล้ว เอ้ยจอดตรงนั้นก่อนเลยจอดตรงนั้นก่อนเลยเยี่ยม ท่านี้เลยท่านี้เลย
บรรยากาศรอบๆงาน
นี่บนเส้นบนเส้นบนเส้น
ไม่มีลิขสิทธิ์นะ
เอาตรงนั้นนะตรงนั้นนะ
เอาย้อนมา
พอ เดินหน้ามา สวนมะพร้าวเดินหน้ามา
โอ้ทางนี้ภาพสวยว่ะ
มาครับขออนุญาตครับคู่แรกครับทีมงานของพี่เอ็มตีระเบิดทั้งคู่ครับ ครับพี่เอ็มตีระเบิดฮะพี่เอ็มตีระเบิดบอกว่าแพ้ เก็บไว้เป็นข้อแก้ไขครับมันคือการแข่งขันมันคือเกมกีฬามันคือมอเตอร์สปอร์ตครับชนะแบ่งปันความรู้ทริคดีๆครับ ทีมงานพี่เอ็มตีระเบิดรับรางวัลครับคู่แรก